ใส่ลงไป ยี่สิบ บาทนะ สวัสดีค่ะมาพบกับ WaanJingJing มีจริงสอนจริงนะคะ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการเก็บเงินน้องๆคนไหนชอบเก็บเงินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่หวาน วันนี้พี่หวานจะมาชวนน้องๆเก็บเงินนะคะที่กำลังเก็บเงินอยู่นะคะ มาเก็บเงินพร้อมๆกันนะคะ จะได้มีเพื่อนร่วมทางนะคะ มาตั้งใจเก็บเงินกันดีกว่านะคะซึ่งพี่หวานนะคะก็ได้วางแผนนะคะว่าอยากจะเก็บเงินวันละ ยี่สิบ บาทขึ้นไปนะคะ ให้ได้ หนึ่ง เดือนนะคะ แล้วก็จะมาไลฟ์เก็บเงินให้ดูแบบ real time นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook WaanJingJing นะคะ ไปติดตามกันได้นะคะแบบ real time นะ ซึ่งพี่หวานเนี่ยจะเริ่มเก็บในคลิปนี้เป็นวันแรกนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะของพี่หวานเนี่ยจะถูกลงในวันพุธที่ สิบเจ็ด นะคะ พี่หวานก็จะเก็บ ยี่สิบ บาทในวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ก็คือการเก็บเงินวันที่สองของพี่หวานจะตรงกับวันพฤหัสที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะฉะนั้นน้องไปติดตามแฟนเพจของพี่หวานนะคะ เดี๋ยวพี่หวานจะไปเก็บเงินแบบ real time ให้ดูนะคะ ทุกๆวันทุกๆวันในแฟนเพจนะ และที่สำคัญก็คือเมื่อเก็บเงินครบตามกำหนดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะว่าพี่หวานได้เงินกี่บาทฉะนั้นวันนี้มาเก็บเงินวันแรกกันดีกว่านะคะ ซึ่งพี่หวานเองก็ไม่ได้ใช้กระปุกออมสินแต่อย่างใดนะคะ ใช้แค่ถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็คิดว่าจะนำมาเก็บในนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างน้องๆนะคะ ว่าไม่ต้องรอพร้อมนะ ไม่ต้องรอมีกระปุกออมสินก็ได้นะคะ เราหาอะไรที่เราสามารถใส่เงินได้แบบสะดวกสะดวกนะคะ เอามาเริ่มเก็บได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาเก็บเงินกันในวันแรกกันดีกว่าค่ะ พี่หวานก็จะใส่ลงไป ยี่สิบ บาทนะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันที่หนึ่งนะคะ และยังไงนะคะไปดูแบบ real time กันได้ในแฟนเพจ Facebook นะคะ เมื่อครบกำหนด หนึ่ง เดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับเงินกันค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจในการเก็บเงินให้กับน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย